สุขใดไหนเท่าได้ทำในสิ่งที่เรารักครับพี่น้อง วันนี้มาอยู่กับหน่วยวารินภาพยนตร์ บ้านปรือตำบลปรืออำเภอกระสังครับพี่น้อง ทางด้านขวานี่เป็น ฟางให้วัวนะครับฟางอัดฟางแห้งไว้ให้วัวทางด้านขวารถหนังอันนี้เป็นยุ้งแบบโบราณครับที่ทำจาก ไม้ไผ่ปะดินเหนียวนะครับพี่น้องยุ้งแบบโบราณให้ดูก่อน นี่ครับ ต้องใจรักขนาดไหนครับพี่น้อง ความฝันวัยเด็กนะครับอยากมีหนังเป็นของตัวเองสักจอสัก6 เมตรก็ยังดีเครื่องเสียงน้อยๆตอนนี้มาไกลเกินคาดครับ ดอก18 นิ้ว 48 ดอกนะครับ ข้างละ48 ดอกแล้วก็รถ6 ล้อใหญ่ยาวครับ อันนี้ก็พามาดูบรรยากาศในการจอบสงบวันที่1ที่2พบกันที่บ้านละเวีย ตำบลโคกยางอำเภอปราสาทครับพี่น้องสำหรับวารินภาพยนตร์2 วันควบครับโดยการสนับสนุนจาก พี่น้อยลายไทยนะครับ วัชระกระแส นะครับ วัดเดี๋ยวจำชื่อลูกพี่ผิดเดี๋ยวจะให้พี่วารินแก้ว่านามสกุลอะไรนะครับ ตอนนี้ซอกรามเทิงศิลป์ก็อยู่ใกล้กับยุงแล้วก็รถหนังของวารินนะครับ วัชระประยงหอมนะครับลูกพี่ผมเอง <laughs> ผมจำชื่อแกผิด หรือน้อยลายไทยครับ รับทำโบสถ์ทำ สิ่งศิลปะอีสานใต้นะครับศิลปะทางด้านขอมนะครับพี่น้อง ตู้ ใบนี้ไม่เหมือนใครแน่นอนครับพี่น้องคิดค้นสูตรเองครับทำเองนะครับตู้ หน้ากากเทวดาครับพี่น้อง <laughs> ใช้ดอก18คาเนะนะครับ48 ดอกครับพี่น้อง สำหรับหน่วยขนาดกลางๆจอ10จอใหญ่สุด18 เมตรครับ แล้วก็ใช้ได้ทั้งระบบไฟฟ้าเครื่องปั่นมีเครื่องปั่นไฟเป็นของตัวเองนะครับพี่น้อง วันนี้มาแอบดูที่โกดังก่อนนะครับเป็นลูกชาวนาที่รักหนังมากนะครับ รถหนังจอดคู่กันกับ ยุ้งข้าวเลยนะครับพี่น้องนี่ มีธุรกิจหลายอย่างครับ <laughs> เลี้ยงวัวด้วยแล้วก็อันนี้ข้าวนี่ครับเดี๋ยวมาพามาชมเจ้าของนี่ครับ นี่สวัสดีครับพี่วารินครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ เดี๋ยวขออนุญาต สัมภาษณ์พี่วารินเจ้าของวารินภาพยนตร์เพื่อให้แฟนๆของเซาะกรามเทิงศิลป์ได้รู้จักนะครับ
ครับ
พี่วารินมีความฝันแต่เด็กว่ายังไงครับ
ฝันว่าอยากมีหนังเป็นของตัวเองสักจอหนึ่ง
ครับ
แค่ไม่ต้องใหญ่อะ
<laughs>
แค่จอ6 เมตรก็พอ พอได้ทำมาจริงๆก็ ทำ14 เมตรเลย
โอ้ใหญ่มากครับ
เพราะว่าที่แรกมีคนแนะนำให้เอาไว้ว่า10 เมตรก็พอแต่ผมไปดูปั๊บ10
ครับ
เมตรเล็กเกินไป
ไม่ค่อยสวยไม่ค่อยถูกใจ
ไม่ค่อยสวยผมเลยจัด14เมตรอย่างเดียวเลย
ครับ
แล้วก็มี14เมตรพอมาปุ๊บก็ขยับมาขึ้น16
16ครับก็กลางๆสวยๆเนาะ
ใช่16เมตรส่วนมากจะใช้16เมตรเนี่ยบ่อยแต่ 10 18ยังไม่เคยลงเลย
ครับ แต่ เพราะสถานที่ไม่อำนวยเนาะ
ก็18มีจออยู่แต่ยังไม่เคยได้กางฉายสักครั้งเลย
ครับ ครับ
จอ18เมตรเนี่ย
แต่เครื่องฉายนี่มันฉายได้ถึง22 24 เมตรนะ
อันนี้ก็ยังไม่เคยลองเคยฉายได้จอ 16 16ได้อยู่
ที่เห็นใหญ่มากเลยเครื่องใหญ่ ครับ
แต่18ก็ยังไม่ได้ลองดูเลย
ครับผม
ก็ไม่รู้จะชัดหรือไม่ชัด
<laughs> ก็ต้องลองจ้างไปฉายดูเนาะ
<laughs> ใช่
นี่
ต้องแฟนๆหรือ FC วารินน่ะ
ครับ
อยากชมภาพยนตร์ของวารินน่ะมีแต่หนังดีๆให้ชมนะครับก็
หนังใหม่ชนโรงก็มีนะครับพี่น้องนะ
ครับแล้วเวลาคุยราคาก็กันเองด้วยนะฮะ
ครับ
ไม่เอารับเอาเปรียบผู้บริโภคนะฮะ
ครับ
ก็ลูกชาวนาเนาะไม่เอารับเอาเปรียบผู้บริโภคอย่างแท้จริงเลย
มีทั้งระบบไฟฟ้านะครับ
ก็
ใช้ไฟบ้าน
ใช้ไฟบ้านก็ถ้าท่านงบอยู่ประมาณ หมื่นต้นๆ
ครับ
ก็สามารถติดต่อได้เลยครับ
ครับ
หมื่นต้นๆนะฮะ
ครับ
ก็เราก็ไปให้เลยนะฮะใช้ไฟฟ้า ก็ดูว่าบ้านไหนไฟมันไม่ค่อยตกก็ ลงตู้เบสให้32ดอกเลย
ครับผม แต่ถ้าไฟ
ไฟตก
น้อยก็
เราก็ต้องปิดแท่นขยาย ลง
<laughs> หรือใช้เครื่องปั่นไปเลยเนาะครับจะได้ไม่มีปัญหา
ใช่ถ้า ทางที่ดีอ่ะเครื่องปั่นมันก็ถือว่าดีมันก็อิ่มแต่บางเจ้าภาพ
ครับ งบน้อย
งบน้อยไม่มีทุนที่จะจ้างหนัง
ครับ แต่อยากได้ทำบุญให้มันครบ
ใช
องค์ประก่อบก็ ติดต่อพูดคุยกับพี่วารินได้นะครับจัดได้ทุกราคา
ครับผม
ทุกระบบนะครับ ผลงานประทับใจแน่นอนครับพี่น้อง
ครับ
เพราะว่าช่วงอันใกล้นี้ก็จะไปฉายแถวอำเภอปราสาทนะครับ โคกยางแล้วก็ไปฉายแถว อำเภอเมืองนี่ก็อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ก็บ่อยนะครับพี่น้อง วารินเป็นหน่วยน้องใหม่ที่ เป็นลูกชาวนานะครับอยู่ในป่าในดงจริงๆนะครับพี่น้อง บ้านปรือตำบลปรือผมขับรถมานี้มีแต่ทุ่งนาครับพี่น้อง หายากก็เลย ต้องมาทำ PR นะครับเพื่อประชาสัมพันธ์ให้กับพี่วาริน เป็นผู้ที่รักหนังกลางแปลงและทำด้วยใจนะครับพี่น้อง ราคาไม่แรงไม่แพงติดต่อมาได้นะครับขอบคุณครับ